นี่น้ำปูได้ดิ
แล้วปูแล้วปูกินเพื่อปู
เดี๋ยวรับบอกท่านได้เตะ
มันต้องมีตะปู
เอาไปเป็นเลนโน่
มันต้องหาตะปู
ห้าบาทสิบบาท
เดี๋ยวไปเล่นของ
ไม่หายมาเลยว่ะ
เอาจักร้อยได้สัตว์
ฮะ
ไอ้บอกที่แบบมันหน่อยพลดิ
ห้าบาทสิบบาทเท่าไหร่เอสเปรสโซ่แก้ว ลาเต้แก้ว
อ่านมสดปั่นไม่มาปั่นก็ได้
เมนูปั่นยกเลิกเด้อบ่ต้องเฮ็ดเลยเนาะเมนูปั่นนี่
นมสดคาราเมล
คาราเมลเบิร์ด
สำหรับไอ้
อะไรเมลเบิร์ด
คาราเมลบ่เอาก็ได้
นมสด
เอานมสด
สำหรับแอดมินเนี่ย
เออ
งดเมนูปั่นพวกนี้
เออ
ยาก
เออเฮ็ดน้ำยาก มาปงมาปันเสียเวลาผู้อื่น
จำนี่บ่สามแก้วนี่บ่
มาปั่นละ
พี่ชายเอาหยัง
มันไม่อยู่จริง
ดวงถ้ำหนึ่ง
เอา
ดวงถ้ำหนึ่ง พี่ชายเอา พี่ชายเด้อ พี่ชายเด้อ
เอามาบอก
เอาดี
เอียงก็ได้
มีหยังก็ได้
ๆแม่ที่กินแล้วมันดีปัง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 กันนะ
กินแล้วมันดีกับยางเท่านั้นแหล้ว
โอ้โหย
ส่งไว้แล้วได้ยังก็ได้ยังก็ได้อยู่
ปวดโค
เออกี่รถกี่รถไปไหนอีก
ไปซื้อกาแฟ นี่เนาะ
ถามพ่อเพื่อนดูพ่อเพื่อนเอาหยังบ่น้ำบ่เอาบ่
เอา
ลุงวางเอาหยังบ่
เอาเอา
ฮะ
โซดาแดง
โซดาแดง
ไม่ไม่ถามพี่เบ้บ้าง
บ่
เฮ้ย
หัวตามา
ฮะ
ก็เจ้าเฮ็ดกันแตะเฒ่าแล้วหัวตามา
โอ้ ย
ธุระธุระตันยามก็เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล่ะเจ้า
เออ
เจ้าบ่ต้องมาอ้างธุระ
โอ้ยพวกคนขยันเนาะ
จะขยันบ่ขยันเฮ็ดจนเหือหำย่อยอยู่เนี่ย
โอ้ยพอทำปุ๊บก็บ่น
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกที่ส่งได้
จมพอใหญ่ไส้
บ่นโน่นบ่นนี่เลยเนาะ
บนเฮ็ดงานในจมพอใหญ่ไส้
ที่วันไหนไม่ทำนี่เงียบกิ๊บวันนี้บ่นโอ้โหมันกระทั่งน้ำหยดตายนั่นเลยนะ
เอาไปขี่อยู่ในห้องน้ำเจ้าก็ไปแอบฟังไปตดเนาะเกินไป
ตรงนี้ได้ใช่เอาขวดนั้นเอาบ่
ปูนปูน
กับปูนแล้ว
อ๋อตัวเดียวปูดเลยพี่น้อง
ปูนแล่นเอา เพราะว่ามันมันนี่มันต้องใช้ปูนอยู่แล้วเชื่อมเชื่อมไว้ไว้มันขยับ
เออก็ไปเอาไวไฟที่บ้าน
อันใส่อันใส่แว่นดำนี่ตัวเจะของว่าบริษัทแดด
แม่คิดว่าคือเขาเอามาไปตากแดดได้ใส่แว่นดำเดี๋ยวบ่หยังเด้บ่ใส่ว่าบ่ให้มันร้อนเด้มันก็ร้อนหลังอยู่แล้วแต่ว่าคือว่าเจ้าของบ่ได้ตากแดดนะ
มันเป็นเคล็ดลับ
เออเออ
ให้บอกเร็วๆไปเอาไวไฟที่บ้าน
แต่ว่าอีกจังหน่อยก็เสียไล่สด
อืมโอ้คำเราที่ไล่สดกันนะว่า
มันพูดถึงว่าเผื่อไปถึงนู้นใกล้ๆอะไรอย่างงี้ไง เออเผื่อทำอะไรที่นู้นไปโหลดโน่นไม่ใช่ก็
นี่ครับ
มันถึงไหมถ้ามันถึงก็
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
มานั่งอยู่หน้าบ้านก็ได้
ครบแล้วบ่
ไม่ถ้าไม่นั่นก็มานั่งหน้าบ้านเอา
ครบแล้วครับผม
ถ้ามันถึง
เป็นหู character เตอร์เนาะ
ช่วยกัน ไปเรื่อยๆนี่นะครับโอ้ยชื่อได้เลยเปิดทีมมา
ที่หลังที่หหลังบ่ต้องไปอันสวัสดีครับเอ่อพบกับช่องมนโอมนะครับเดี๋ยวจะสิไปว่าให้เจ้าฮู้
ว่า เออ
เออ เต็มเต็มอีกเนี่ย
จะ จะเต็มเต็มๆอีกเลยหัวนี่
เออเต็มเต็มๆเลยเด้พอเปิดขึ้นมาตั้งหัวคลิปนี่ฮู้เลยว่าคลิปผู้ใด
กินบ่ได้เลยบัดนี้นี่ อืม
ที่ซ่อมเบิ้งซ่อมเบิ้งอยู่แท้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
หือ
นะครับสั่งผลิตภัณฑ์
เบิ้งมันเป็นอะไร
คุณคุณป้าเนาะ
โอ้ลักดับแล้วบ่
ข้างหลังนี่ไอ้เก็บมาไปถ่ายเจ้าอยู่ข้างหลัง
เที่ยวนะ มีแอดมินนะครับคอยรับออเดอร์ก็สอบถามก่อนได้นะครับ ว่ามีโปรอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าด้วยนะครับ
เย้โอ้ก็อยู่หัวควงหูคนตายเลยเนาะ
อืม
โอ้เห็นแต่เกียร์กินไวไวอยู่ควงหูคนตาย
ต้องเอาข้างโฮมมันมาเอากลางอยู่พี่
บอกแล้วว่าสิไปอัพคลิปเนี่ย
นั่นตัว
อัพอยู่นี่แล้วก็มาเฮ็ดเวียกแล้วมันไปหาอัพคลิปว่อนแต่เมียอยู่หั่นโอ้ย
ว่าได้หมายถึงข่อยแมันบ่นี่
อืมโตนั่นละโตนั่นละ
ตัวก็เห็นอยู่ตัวเต๋อไอ้ว่าไอ้วายไป
แม่นไปก็เข้าใจเจ้าอยู่
เออ เอาลูกกี่ไปอ่านนะฮะ
อันใด
อันอันนี้ละเออ
ครับผม คลิปนี้กับประมาณนี้แหละครับผม
ขายของไงน้ำ
ช่องไอชิดเดอร์ครับผม
ครับสั่งได้ในนามช่องภูผานะครับ
พี่ชิดนะครับก็สามารถอ่า
โอ้แบบหนึ่งโหลคลิปก่อน
สิไปเฮ็ดหลังคาแล้วสิไปเฮ็ดหลังคาแล้ววันเสาร์นี่
ฮ้อน อ๋อ
สั่งสั่งเข้ามาสิได้เบิก
ก็อย่าลืมนะครับสั่ง
สิได้เบิกเงินค่าคอม
โปร
นะ
ให้พี่ชิดด้วยนะครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ FC สวัสดีครับ
สิได้ไปเบิกเงินค่าคอมไปเฮ็ดหลังคามันแล้ว
ครับ
เขาแหงวาอยู่เด้ เขาแหงวาได้เต๋อ
เข้ามาจากไหน
เขาว่าอันทำเพื่อลุงเพื่อป้า แต่หาแต่ขายของหาเงินเพื่อทำหลังคาประสันว่า เอา
อืม
ขายของกับพีดบาทที่นี่
อืม
เขาว่าให้ผมไหมลุง
อืม
เออ ขายของไปเฮ็ดหลังคาเปล่าวะ
เขาคือใคร
เขายานยานเขาคืออียาน
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ครบชุดแล้วบ่
อะ
ได้ไปชุดแล้วบ่
เพื่อนรักจากกันนาน
ฮะ ก็คืออันนี้ก็คือมันก็จะเป็นคนที่แบบว่าพยายามที่จะเป็นจ่าฝูงคนสุดท้ายก็จะเป็นแค่อีแก่ปลายแถว
มาเจอกันร่วมสายบุญ
โอเคนะครับ
ครับผม
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
ครับ
มาเจอกันร่วมสายบุญ
เอาลงคลิปของผู้ใดนั่นน่ะพอแล้ว
ร่วมสายบุญ โอ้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  อ๋ออย่าได้พอมาหมดเบรกก่อนเด้อ
เอาไผนี่
จัก
ของผู้ใดครบแปดนาทีก็ลงเลยครับ
ครบแล้วดับเลยถ้าคนใดครบแล้วเกิน
ห่วย
นั่นไปตัดเลย
ห้องผู้ใด
มันคือบโหลด
ยังยังยังของเรายัง
บ่ เจ้าสิลงตอนไหน
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนนำเด้อครับช่องภายนอกนี่
ตอนแรก
นี่ call center
ช่องพอฟื้นเด้อบ่
พอฟื้น
center
ครับเพิ่นก็ซอยงานตั้งแต่เช้าครับบ่อีจักค่ำ
เจ้าเรื่องก็ไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้ก็เตะเล็กไปเล็กงอเลยเมื่อกี้นี่
เหล็กงอ
เก่ง call center
นี่ครับผม
อ้าวเรียบร้อย
อืม
แต่ก่อน
ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักคนที่สวยค่ะนี่นะคะไม่รู้จักค่ะจบ
นี่นะครับ ไปหาอยู่ของเขา
ข้างอีกคลิปหนึงไม่ได้โดดเลยนี่
ไม่ต้อง
ผมจะลงคลิปเพื่อนลุง
ยังเหลือประมาณสองนาทีครับ
เงินธนาคารมีอยู่แล้ว
ครับบอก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 จบเลยดีวัน
ต้องครับ call center ครับ
อืมเอา
ของผมมันเหรอว่าผมไปกู้เงินธนาคาร
อืม
ผมบ่เคยกู้เงินธนาคารจักเทื่อ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนเซ่เลยวะ
ไอเชฟก็สิว่ารอที่เดิมนะคะ คือเมื่อวานนี่คือสิแมนเนาะกูธนาคารนี่บ่เคย
หนูรอที่เดิมนะครับหมู่บ้านตกใจเบิดข่อยอะไรพอนัดไผเนาะพอยก็เปิดโฟนคนฟังน้ำแล้วนี่นี่ใครครับใครครับนี่หลานย่าฮันนี่เดี๋ยวโอ้ยหลานออนโยพุทธข่อยก็ได้เอาข่อยก็ย่านเมียข่อยว่าข่อยนอกใจเนาะ
อันนี้ปูแบบเท่ดินี่ เทไม่ให้น้ำขัง
ข่อยให้รักเดียวใจเดียวอยู่
แต่ยังไงน้ำก็ไม่มีขัง เพราะว่ามันจะต้องผ่านช่องช่องว่างแล้วก็ผ่านหน้าทรายมันจะซึมลง
เอาเลย
ที่มันขังเพราะว่ามันไม่มีอิฐอิฐรองกันซึมเพราะอิฐรองกันซึมนี่น้ำไม่มีขัง
อืม
โคตรเลยว่ะ
อืม
เหมือนกันเลยว่ะ
คอลเซ็นเตอร์แม่นะดูคอลเซ็นเตอร์บ่ต้องไปสนใจมัน
ปาดมือบางหมดจับอิฐ
เงินเงินหนูพันเออจะได้โอนให้เขาเจ้าก็เจ้าบ่อนุญาตให้ทายเด้อบ่ได้เห็นเวียกเฮ็ดงานน่ะทาล่ำอยู่หั่นน่ะ
อ่านมาแล้วบ้านนี้
เขาเจ้าให้แตาช่องใส่ใส่ซะแนวเด้อทายอ่ะ
นี่คือถูแค่นี้ไม่ปากแข็ง
ช่องบนไส้เขาเจ้าบ่ให้ทายกับช่องถุงทองอ่ะ
อืม
มาแล้วบัดโอ้ยแต่งตัวมาล่ำโลดหรือจะมาถ่ายคลิปเพิ่นถ่ายเจ้าของล่ำผู้หยัง
นี่กาแฟ
เหรอ
ตัวดีใต้ตัวนี้นะ
โอ้ตี
มาเบิ่งสิมาเล่นน้ำเดมา
เออมาเล่นน้ำกันนี่มา
เดี๋ยวงานล่ำแต่เขาเขาบ่เศร้าบ่เศร้าบ่แง่ได้ก็ได้ปูตัวนอนน่ะมามา
เออถ้าได้ปูตัวนอนในงานล่ำเขาสนะสนะได้นี่
อืม
บ่สนะก็สิล่ำได้นี่
แต่งตัวน้ำบ่ทันหุ่นนี่
อีพอจะบ่ต้องเอาไปเด้อนะสิใส่อยู่เด้อตัวแต่ง
เปลี่ยนชุดธรรมดาหน่อยติ
นั่นแหละเพิ่นสิใส่อยู่เอาไปเลย
เปลี่ยนสุดน้ำมาทันหมดละตัวนี้ขอเออสีเดียวได้บ่
มีใส่มุมกุ้งอยู่
มามามา
โอ้มันคืออยู่คือปูไปปูมาแต่ไส้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นน้ำบาด
อย่าอย่าเพิ่งว่า
เราเราต้องกดลง
เออ
เออหมูดอกกองอยู่ใส่พุ่น
ตรงนี้เราอย่างเงี้ยเราต้อง slope อย่างนี้นี่
ใช่นะ
กดออกพี่
หลายอยู่เนาะ
ทางนี้เจ้าว่า
อืม
พี่ต้องต้องต่อต้องต่อตรงนี้ลงพี่
บ่ดีหน่อยเด้อ
เวลาอย่าอย่าให้ตัวนี้หงายขึ้น ถ้าหงายขึ้นจะสูงเจ๊ก
สูงไปเด็ก
บ่ทางพี่
เออต้องตกกดนี้ลง
นี่มัน
ตกลงแล้วให้มันเสมอไปก่อนอ้ายเอ้ย
เออต้องกดลง ต้องกดหัวนี้ลงข้าง.